สบายดีพี่น้อง FC เบิดทุกผู้เบิดทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนแหละพี่น้อง พบเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล ตอนนี้ก็อยู่บ้านคำน้อยพี่น้องนี่ มาบุญพี่น้องนี่ มาบุญคำน้อยครั้งแรกพี่น้องนี่ พาบุญบั้งไฟ เขาจุดแต่ตอนบ่ายๆ พี่น้อง อันนี้มากลางคืนพี่น้อง เพิ่นว่ามีลำเรื่องมาลงพี่น้อง บุญประจำปีนั่นแหละพี่น้อง แต่ละปีมีคู่ปีพี่น้อง มีผู้แส่ผู้สาวเข้ามาเที่ยวมาเล่น ทางไปบ้านดง ทางไปบ้านหนองหงส์แหละพี่น้อง เขาขายของสองฝั่ง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง มันมีหยังแหน่ขายอยู่บุญ อันนั้นจะเป็นสไลเดอร์ของเด็กน้อยเล่นนะพี่น้อง แต่กี้ข้อยเป็นผู้บ่าวบ่มีใด มาก็มีตอนเดียวนี่แหละ นี่พวกทหารคุมอะไรพี่น้อง ยันเขาตีกัน มีบุญแต่ละงานต้องมีทหารพี่น้อง ยันพวกวัยรุ่นเขาตีกัน แต่ละงานมันสิมีหมากกุ้งไก่พี่น้อง งานบุญไสมีบ่อนนั่น กุ้งไก่ นี่พี่น้อง ทางเข้าวัด นี่ ทางเข้าวัดคำน้อยพี่น้อง
ป้าน้าอาชาวบ้านคำน้อย และก็บ้านใกล้ชิดติดเทียบ บ้านใกล้ชิดติดถนน โดยเฉพาะแล้วก็เจ้าภาพเก่า
เด้พี่น้อง สู่คน ตำนานใหม่
ยับเข้ามาเด้อแม่เอ๋ย ยับเข้ามาใกล้ๆ จะได้เห็นหน้านักร้อง จะได้เห็นหน้าหมอลำเนาะ ได้บ่ ควงไปคนใหม่ เอาอกเอาใจ เป็นน้องกับเขา
คนยังเบิ่งลำเรื่องก็หลายเติบพี่น้อง หัวซ่องอยู่ ปูสาด ผู้นอนก็นอนพี่น้อง นอนเบิ่งนั่นแหละ ผู้เซียนอาหารก็มีพี่น้อง
ย้อนสาวโคตรเซ หัวใจพังเพ ยามบ่ได้ฟัง สิขอกินเหล้ายาดอง ตามใจเจ้า
หางเครื่องก็มี ผู้เป็นตาแพงพี่น้อง ประมาณ 14 15 แหละ อายุ
ได้บ่
หางเครื่องน้อยพี่น้อง สองคนเนี่ย
ปัดปัดเด้อ อาจารย์นักดนตรีแอวลั่นปัด เด้อนางเด้อ ปัดปัด
นี่หมากกุ้งไก่พี่น้อง เด็กน้อยเล่น ไก่พี่น้อง โอ้ ไก่ ออกมาทางนอกแล้วพี่น้อง อยู่ในมันฮ้อน ลูกโป่ง บ่นั่นเสื้อผ้าเด็กน้อย เขาก็ติดป้ายใส่พี่น้อง โอ้ 35,000 35 บาท 30,000 30,000 กีบ กางเกงสี่ห้าพี่น้อง อยู่ฝั่งลาว อันนี้ซิ่นแต้มพี่น้อง เอ้ย ซิ่นนี่ผืนหนึ่งเท่าไหร่นี่ฮะ
ตัวใดหลายราคา
หลายราคา
ตัวนี้ 380,000 อันนี้ 300,000
300,000 พี่น้อง ระดับ 500 พุ้นแหละ 380,000 500 พอดีพี่น้อง ขอบใจหลายเด้อเด้อ เอามือสิ นี่ทางไปหนองหงส์นะพี่น้อง ขายรองเท้า ขายเกิบ ขายเกิบพี่น้อง ขายเกิบอยู่บุญ ขายเกิบ ขายเสื้อผ้านำพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง สิจบคลิปไว้เท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตาม ถ้าคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮา ไปละพี่น้อง